คลิปนี้ผมทำเพื่อตอบสนองทุกท่านที่เคยถามผมว่ามันมีตัวละครตัวไหนบ้างที่ไม่มีการเปิดเผยค่าหัว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย โดยก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปนะครับอันดับค่าหัวในเรื่องวันพีชไปเนี่ย แต่ว่ามันก็จะมีหลายท่านนะครับที่สงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมตัวนั้นไม่มีล่ะตัวนี้ไม่มี วันนี้ก็มาตอบแล้วกันนะครับว่ามีตัวละครไหนบ้างนะครับว่าใครบ้างนะครับที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยค่าหัวในเรื่องวันพีชจะมีตัวละครที่คุณชื่นชอบหรือไม่นะครับซึ่งก่อนอื่นเลยที่คุณจะรับชมคลิปนี้ฝากเอื้อมนิ้วนะครับที่สวยงามของท่านนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ หากยังตัดสินใจไม่ได้ว่าควรจะกด sub ไหมก็ดูคลิปนี้ให้จบก่อนและคุณนะครับก็กด sub เลย เรามาเริ่มต้นที่คนแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับจุลคิวมีฮอคชายตาเหี่ยวนะครับผู้ที่เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก แล้วก็เป็นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดด้วย เนื่องจากว่านะครับเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นได้ถูกยุบไปแล้ว โดยทางด้านมีฮอคนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ยังไม่เคยมีการเปิดเผยเลยว่าเขานั้นมีค่าหัวเท่าใดกันแน่ ทั้งที่เขานั้นเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่มันน่าแปลกเลยแหละครับ เป็นเพราะว่านะครับการที่เขานั้นก้าวขึ้นมาเป็นนะครับนักดาบอันดับหนึ่งของโลกได้ เขานั้นก็ต้องสร้างชื่อเสียงเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดี ยิ่งเขานั้นนะครับมีความอันตรายต่อรัฐบาลโลกมากเท่าใดแล้วก็ค่าหัวของเขานั้นก็ควรจะพุ่งปี๊ดไป แต่ทุกคนนั้นนะครับก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังละกันว่าค่าหัวของมีฮอคนะครับมันจะสูงแบบสูงปี๊ดๆเลย เนื่องจากว่าคนที่เคยเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับเมื่อเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วค่าหัวของเขานะครับก็จะถูกหยุดไว้ที่เท่านั้น ซึ่งต้องรอให้รัฐบาลโลกนั้นนะครับตั้งค่าหัวของมีฮอคใหม่หลังจากที่เขานะครับถูกยกเลิกการเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วนะครับซึ่งหวังว่าในอนาคตอาจารย์โอดาจะเปิดเผยเรื่องนี้ แต่ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าทางด้านมีฮอคนั้นอาจารย์แกคงไม่ลืมหรอกนะ ก็คงจะมีการเปิดเผยแน่นอนในอนาคต เพราะว่าเป็นตัวละครหนึ่งคนนะครับที่มีความสำคัญต่อเรื่องมากๆ มาต่อที่คนที่ สอง กันต่อเลยนะครับสำหรับโคสุกิโอเด้งนะครับชายผู้เป็นนักดาบสุดแข็งแกร่งประจำเรื่องวันพีชสุดยอดซามูไรในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับหลายคนนั้นอาจจะลืมไปแหละครับว่าเฮ้ยโอเด้งนี้เนี่ยก็เคยเป็นนะครับโจรสลัดมาก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะดูไม่ค่อยเข้ากับพี่แกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็ไม่ค่อยเชื่อฟังใครนะครับอยากจะทำอะไรก็ทำแต่โอเด้งนั้นนะครับก็เคยเป็นลูกเรือนะครับของคนที่เป็นโจรสลัดสุดแข็งแกร่งในเรื่องถึงสองคนก็คือทางด้านหนวดขาวกับทางด้านของโรเจอร์ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่เขานั้นเป็นถึงลูกเรือของคนที่เป็นราชาโจรสลัดมาก่อนนะครับเขานั้นก็ต้องมีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลย ในยุคสมัยหนึ่งนะครับชื่อเสียงของเขาขจรไกลไปเลยแหละครับในฐานะซามูไรนะครับที่ใครนั้นก็อยากจะได้ตัวของเขาเสเหลือเกินสำหรับสุดยอดซามูไรนะครับที่เที่ยวซ่องตั้งแต่เด็กนะครับอย่างโคสุกิโอเด้งมาต่อที่คนที่สามนะครับสำหรับอาโอคิยิหรือว่าคุซันนั่นเองนะครับหลายคนก็คงจะค่อนกอดว่าเฮ้ยจะเอาคุซันมาได้ยังไงเขาเป็นพลเรือเอกนะครับพลเรือเอกเนี่ยมันไม่สามารถตั้งค่าหัวได้ไม่ใช่หรอ ต้องขอบอกก่อนละกันว่าปัจจุบันนี้นะครับทางด้านคุซันนั้นได้ออกจากการเป็นทหารเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขานะครับก็ไม่ได้เข้าวัดเข้าวาด้วยเลยสิเนื่องจากว่าเขานะครับกลายเป็นลูกเรือของทางด้านหนวดดำนะครับหนึ่งใน 4จักรพรรดิจึงทำให้นะครับค่าหัวของคุซันนะครับนักปั่นจักรยานประจำเรื่องวันพีชของเรานั้นนะครับมันต้องมีแล้วแน่นอน แต่ว่าทางด้านอาจารย์โอดานะครับยังไม่ได้เปิดเผยเลย และผมเชื่อว่าค่าหัวของทางด้านคุซันนั้นมันต้องสูงปี๊ดเลยแหละครับเนื่องจากว่าคุซันนั้นมันโคตรอันตรายต่อรัฐบาลโลกมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องข้อมูลต่างๆที่คุซันมีต่อรัฐบาลโลก และการที่เขานะครับเป็นถึงอดีตพลเรือเอกของกองทัพเรือที่เป็นตัวเต็งเบอร์ตองนะครับในการจะขึ้นไปเป็นนะครับจอมพลเรือนะครับในยุคสมัยนั้นด้วย จึงทำให้นะครับค่าหัวของเขาถ้ามีการเปิดเผยขึ้นมา ก็คงจะเป็นอะไรนะครับที่มันสูงลิบน่าดู และก็มาต่อที่คนที่สี่นะครับสำหรับก็อตเอเนลูหรือว่าจะเรียกเอเนลก็ได้นะครับแล้วแต่ละกันสำหรับเอเนลูนั้นนะครับก็คือสุดยอด God ประจำเรื่องวันพีชเลยก็ได้นะครับแต่ก็ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับชายที่ใช้ยางนะครับอย่างลูฟี่นั่นเอง อันนี้ก็ไม่แปลกนะครับว่าทำไมเอเนลูนั้นถึงไม่มีค่าหัวนะครับเนื่องจากว่าเขานั้นก็อยู่นะครับที่สกายเปียนะครับก่อนหน้านี้ และปัจจุบันนี้นะครับก็ขึ้นไปบนดวงจันทร์แล้ว จึงทำให้นะครับเขานั้นก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่นะครับบนโลกแล้วก็ไม่ได้ถูกตั้งค่าหัว แต่หากวันใดนะครับที่ก็อตเอเนลูนะครับกลับลงมาสถิตในโลกแล้วก็นะครับค่าหัวของเขานั้นก็คงจะไม่ธรรมดาแน่นอน แต่จริงๆแล้วนะครับมันมีการเปิดเผยก่อนหน้านี้แหละครับว่าหากก็อตเอเนลูนั้นนะครับมีค่าหัวนะครับก็คงจะประมาณ ห้าร้อย ล้านเบลี ซึ่งหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยมันน้อยไปหรือเปล่าสำหรับค่าหัวก็อตเอเนลูเนี่ยคือมันก็ต้องประมาณนี้นั่นแหละครับเนื่องจากว่ามันเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นของวันพีซเท่านั้น ถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีนะครับพลังนะครับสายฟ้าของเขาที่มันโหดสุดๆเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าช่วงหลังๆวันพีซนั้นนะครับฮาคิมันเป็นอะไรที่สำคัญกว่าแล้วนะสำหรับเรื่องพลังผลปีศาจแล้วก็มาต่อที่คนที่ห้านะครับสำหรับพี่คิงของเรานั่นเองนะครับสำหรับคิงนั้นก็เป็นหนึ่งในลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโด แล้วก็เป็นผู้บริหารระดับท็อปของเรื่องเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับในกลุ่มโจรสลัดไคโดนะที่ยังไม่มีการเปิดเผยค่าหัวของเขาเลย ทั้งที่กัปตันของเขาเอ่ยนะครับหรือว่าควีนหรือว่าแจ็คนะครับก็มีการเปิดเผยค่าหัวแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอาจารย์โอดานั้นลืมหรือเปล่านะครับสำหรับค่าหัวของคิงแต่ผมเชื่อว่าค่าหัวของคิงนั้นอาจจะมีนัยยะอะไรที่มันสำคัญอยู่ก็เป็นไปได้ในอนาคต เนื่องจากว่านะครับตัวละครตัวนี้นะครับมันก็มีปมที่หลายคนสงสัยอยู่ว่าเขาเคยเป็นอดีตนะครับผู้คุมของคุกเอ็มเพลดาวหรือเปล่านะครับหรือไม่แน่นะครับเรื่องราวของคิงนั้นอาจจะมีความสำคัญในอนาคตอาจารย์โอดาก็เลยไม่เปิดเผยค่าหัวของเขาทั้งที่มีการเปิดเผยค่าหัวของ top top ของกลุ่มโจรสลัดนี้มาแล้ว แล้วก็มาต่อที่คนที่หกนะครับขอเหมารวมเลยนะกันนะเพราะว่ามีหลายคนมากๆเลยนะครับก็คือลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับโดยในกลุ่มผมแดงนั้นนะครับก็มีเพียงแค่กัปตันกลุ่มของเขานะครับอย่างทางด้านผมแดงแชงคูดที่มีการนะครับเปิดเผยค่าหัว แล้วก็เด็กใหม่นะครับอย่างทางด้านร็อกสตาร์นะครับผู้ที่มีค่าหัว เก้าสิบสี่ ล้านเบลีนะครับก่อนช่วง time skip เท่านั้นนะครับที่มีการเปิดเผยค่าหัวในเรื่อง แต่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนแบ็กแมนเอ่ยนะครับหรือทางด้านของยาซบนะครับก็ไม่เคยมีการเปิดเผยค่าหัวนะครับให้พวกเราทราบเลยนะครับในตอนนี้ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีการเปิดเผยเมื่อใดนะครับเพราะว่ามีการเปิดเผยค่าหัวของคนที่เป็นกัปตันไปแล้วนะครับหากมีการเปิดเผยค่าหัวของเป็นลูกเรือ มันก็คงจะไม่ว้าวสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าลูกเรือนั้นก็คงจะไม่มีค่าหัว ที่สูงไปกว่าคนที่เป็นกัปตันแน่นอน แล้วก็มาต่อที่คนที่ เจ็ด อย่างซิลเวอร์เรรี่มือขวานะครับของคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าซิลเวอร์เรรี่นั้นนะครับเขายังมีค่าหัวอยู่นะครับในปัจจุบันนี้เพียงแค่รัฐบาลโลกนั้นไม่ตามตัวเขาแล้วเท่านั้นเอง ซึ่งก็เป็นการเปิดเผยมานะครับในช่วงที่ว่าทางด้านของคิซารุนั้นนะครับออกไปตามตัวนะครับพวก สิบเอ็ดซูเปอร์โนวาที่ทำการกระทืบนะครับทางด้านนะครับของเหล่าเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยแหละครับว่าเรรี่นั้นยังมีค่าหัว ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าค่าหัวของซิลเวอร์เรรี่นั้นก็คงจะไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะถ้าพูดถึงฝีมือของเรรี่นะครับในยุคสมัยที่เขารุ่งเรืองหรือว่าหนุ่มๆนั้นก็ไม่ธรรมดาด้วย การที่รัฐบาลโลกนะครับจะตั้งค่าหัวของคนที่เป็นรองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้น มันต้องสูงแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มโจรสลัดนี้เป็นกลุ่มโจรสลัดนะครับที่ทางด้านทางการนั้นต้องการตัวมากที่สุดในยุคสมัยหนึ่ง แล้วก็มาต่อที่คนที่ แปด นะครับอย่างร็อกดีซีเบกนะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับเฮ้ยร็อกดีซีเบกมันคืออะไรมันเป็นชาวร็อกหรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับเขาก็คือโจรสลัดที่เคยรุ่งเรืองสุดๆเลยเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน และก็เป็นคนนะครับที่เคยเป็นกัปตันของทางด้านหนวดขาวเอยบิ๊กมัมเอยชิกกิเอยหรือทางด้านไคโดนะครับคิดดูแล้วกันว่าเก่งแค่ไหน ซึ่งในเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนนั้นนะครับเขาเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มันยิ่งใหญ่มาก แต่ก็ล่มสลายไปนะครับจากการร่วมมือกันของทางด้านโรเจอร์และทางด้านของกราฟ ซึ่งเราก็จะทราบได้เลยแหละครับว่าเฮ้ยในอดีตไอ้นี่ก็คงจะเก่งน่าดูค่าหัวนะครับก็คงจะสูงด้วยเช่นกันนะครับซึ่งก็ไม่เคยมีการเปิดเผยค่าหัวของเขานั้น ว่าอยู่ที่เท่าใดนะครับในยุคสมัยนั้น ซึ่งหวังว่าในอนาคตก็คงจะมีการเปิดเผยพอดูแล้วนะครับเรื่องราวของร็อกดีซีเบกนั้นนะครับน่าจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันในเรื่องวันพีช แล้วก็มาต่อที่คนที่ เก้า นะครับสำหรับทางด้านดราก้อนหัวหน้าคณะปฏิวัตินะครับในเรื่องวันพีชซึ่งดราก้อนนั้นนะครับนับได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เป็นอะไรที่มันลึกลับสุดๆเลย รู้เพียงแค่ว่านะครับเป็นพ่อของลูฟี่นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าดราก้อนนั้นเป็นถึงหัวหน้าคณะปฏิวัติที่ถูกก่อตั้งขึ้นมานะครับเพื่อเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกโดยตรงเลย จึงทำให้นะครับคณะปฏิวัตินะครับคนที่เป็นแบบหัวหน้าสุดๆแบบนี้ค่าหัวของเขานั้นจะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ซึ่งเราก็ต้องมารอการเปิดเผยในอนาคตเช่นกันแหละครับว่าจะมีการเปิดเผยค่าหัวของเขานั้นสูงเพียงใด จะสูงในระดับเดียวกับ 4จักรพรรดิหรือไม่ หรือถ้ามันเวอร์จริงๆนะครับจะมากกว่า 4จักรพรรดิได้หรือเปล่า เราก็ต้องไปรอดูในอนาคตสำหรับมังกี้ดีดราก้อนทั้งหมดนี้นะครับเป็นบุคคลคร่าวๆนะครับที่ไม่เคยมีการเปิดเผยค่าหัวของพวกเขาเลย คือจริงๆมันก็มีอีกนะครับอีกเยอะด้วยแหละ ไม่ว่าจะเป็นนะครับลูกเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำหรือทางด้านนะครับโจรสลัดในตำนานอย่างทางด้านชิกิเองนะครับซึ่งมันก็มีมากมายเลยนะครับหลายตัวละครในเรื่องวันพีชที่ไม่เคยมีการเปิดเผยค่าหัวของเขาเลยนะครับซึ่งก็หวังว่าอาจารย์โอดานั้นนะครับจะทำการเปิดเผยในอนาคตหรือไม่แน่นะครับหากวันพีชจบวันใดแล้วแล้วก็อาจารย์แกก็คงจะออกเป็นเล่มมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นการเปิดเผยค่าหัวนะครับของตัวละครทั้งหมดในเรื่องวันพีชและพวกเรานะครับก็จะทราบนะครับค่าหัวของแต่ตัวละครในเรื่องนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างคลิปนี้นะครับก็ทำมาเพื่อตอบโจทย์ทุกท่านเลยนะครับหวังว่าทุกท่านจะรับชมจบคลิป และก็นะครับกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจากลาไปแล้วขอขอบพระคุณครับอย่าลืมกด subscribe ล่ะอีกหนึ่งกำลังใจดีๆจริงๆ